สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันนะคะ ที่อู่หรรษานะคะ วันนี้จะพามาชมรถคันนี้เลยค่ะเพิ่งลงมาถึงใหม่เลยนะคะ ก็เป็นหัวเมก้าหัวแคปค่ะสำหรับคันนี้ เครื่องของคันนี้คือเครื่อง Jo7e ค่ะ เป็นคัสซีนอกนะคะ เครื่อง 5 สูบ 210 พร้อมเร็วเทอร์โบนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้รถรุ่นนี้ไปใช้งานนะคะ ก็แวะมาดูได้ที่อู่หรรษานะคะเพิ่งลงมาถึงใหม่เลยนะคะคันนี้ก็เป็นรถ หัวลากคัสซีนอกมานะคะ ถ้าใครอยากได้ไปใช้งานเป็นรถดัมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่อู่หรรษาของเราเลยนะคะ ดูภายนอกสวยสวยมากเลยนะคะ หัวตัวนี้นะคะ หัวคันนี้มาจากญี่ปุ่นเป็นสีขาวนะคะ มีคาดสีฟ้ากับสีเขียวอ่อนนะคะ ตรงประตูนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ดูภายนอกนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไปเดินชมนะคะ ภายในหัวเก๋งแล้วก็เครื่องคัสซีรอบๆคันกันนะคะ คันนี้มาสภาพแบบนี้เลยนะคะ เบาะสองข้างนะคะ ยังดูตึงๆนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้เป็นเบาะนอกก็สามารถบอกทางอู่ได้นะคะ ถอดซักทำความสะอาดให้ ก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เบาะสองข้างนะคะ สภาพมาสวยเลยนะคะคันนี้ยังว่างนะคะ ยังไม่มีลูกค้านะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้ไปไว้ใช้งานก็ ทักสายด่วนมาคุยกันได้ที่อู่หรรษาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมคัสซีนะคะ เดี๋ยวมาดูคัสซีฝั่งขวากันบ้างนะคะ เดินดูรอบๆคันตัวนี้เป็นคัสซีเรียวปลายนะคะ ความยาวของคัสซีประมาณ 5 เมตร เกือบถึง 6 เมตรนะคะ โอ้แหนบคันนี้มาเยอะมากเลยค่ะ ไม่ต้องเสริมนะคะแหนบหลัง ของคันนี้นะคะ มาเยอะมากนะคะ มาข้างละ7ตัวเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เพลาท้ายนะคะ ชอบแหนบมากเลยค่ะแหนบคันนี้มาสวยมาเยอะเลยค่ะ ถังน้ำมันมาเป็นถังนี้นะคะ เป็นถัง100 ลิตรค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ คัสซีก็ดูสวยนะคะตามมาสภาพนี้เลย ลูกค้าอยากได้ไปใช้งานก็แวะมาดูสินค้าได้นะคะ ที่อู่หรรษานะคะเพิ่งลงมาใหม่เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาเป็นเกียร์นี้ด้วยค่ะ เป็นเกียร์รอบช้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ดูคอนโซลอีกฝั่งกันนะคะ เดี๋ยวพา ดูคอนโซลเสร็จแล้วก็จะยกหัวให้ดูข้างล่างหัวเก๋งแล้วก็เครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ เดี๋ยวจะยกหัวเก๋งนะคะ ให้ดู เครื่องยนต์กันบ้างค่ะ บุกันความร้อนใต้หัวเก๋งนะคะ มาสภาพนี้นะคะ สภาพเครื่องมาแบบนี้เลยค่ะ หมายเลขคัสซีก็อยู่ฝั่งหน้าซ้ายตรงนี้นะคะ หมายเลขเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ Jo7e ค่ะ พามาชมเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ก็มาเดิมๆก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันเลยค่ะสำหรับคันนี้ Jo7e หัวแคปคัสซีนอคันนี้ยังว่างนะคะ ยังไม่มีเจ้าของด้วยค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้รุ่นนี้ไปไว้ใช้งานก็ทักสายด่วนมาคุยกันได้ที่อู่หรรษาเลยนะคะ 0813619239 นะคะ 0892778549 นะคะ ก็สามารถทักมาได้ทั้ง2เบอร์เลยนะคะ รถสวยสภาพดีค่ะคันนี้นะคะ ถ้าใครมาก่อนก็มาแวะมาดูได้นะคะ ดูตัวจริงได้ที่อู่เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นนี้นะคะ Jo7e หัวแคปค่ะ คันนี้นะคะ210 เทอร์โบเป็นเครื่อง 5 สูบนั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ไปใช้งานนะคะ ก็แวะมาดูได้ค่ะ คันนี้ยังว่างนะคะ ยังโสดนะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าชอบก็มาจับจองนะคะ มาจับจองไว้ไปดูแลกันได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วทุกท่านสวัสดีค่ะ